มีใจให้ฉันก็หันมาหน่อยเพราะตอนนี้ฉันวิ่งตามเธอไม่ทัน
Star Radio Feel the Music สถานีวิทยุ Z Music Station FM 95.25 MHz ส่งสัญญาณจากชั้น 4 อาคารไอคอนไอทีเชียงใหม่ โดย Now Media and Creation และบริษัท A+ Entertainment เชียงใหม่จำกัด
เอาละครับกลับมาในต้นชั่วโมงนี้ครับ สวัสดีหน้าไลฟ์สดของเราด้วยนะครับที่ facebook.com นะครับ /starradiothailand นะครับกับการมาติดตามในต้นชั่วโมงนี้ เพราะวันนี้เรามีพูดคุยกับศิลปินน้องใหม่นะครับที่จะมาแนะนำเพลงใหม่ให้เราได้ติดตามกันนะครับในช่วงของ Star Say Hi ต้นชั่วโมงนี้กับ BaroqueSway และตอนนี้น้องๆก็ทยอยเข้ามาแล้วนะครับ อยู่กับเราที่นี่ มากันนะครับมากันมากันอ่ะให้เต็มจอไปเลย สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีครับ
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 นี่เต็มจอเฟรมวันนี้มันเป็นชายล้วนเลยนะ
<chuckles>
อืม
ถ้าใครดูหน้าไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับนะฮะอ่ะก่อนอื่นน้องๆครับ แนะนำตัวกันก่อนให้กับคุณผู้ฟังชาว Star Radio ได้ติดตามกันฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมเคร้องนำครับ
สวัสดีครับผมไม้เล่นกีตาร์ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมไม้มือกลองครับ
ครบหรือยังครบแล้วใช่ไหม
ยังอีก
ผม
อ่าผมแอลิก
สอง
ผมแอลิกมือกีตาร์ครับ
อ๋อ แอริกนะครับ มีสองไม้ใช่ไหม
แล้วก็ทัด
ใช่ครับ
อ๋อมีสองไม้มีไม้อะไรนะ ไม้
ไม้กีตาร์ ครับ
กับไม้มือกลอง
มือกลอง
มือกลองใช่ครับ
ครับ
อ๋อสองไม้นะครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งฮะ
ไม้กีตาร์กับไม้กลอง ฮัลโหล
ทัดได้ยินไหม
ได้ยินผมปะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยินได้ยินทัด
อ่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อันนี้นะ
ได้ยินชัดแจ๋วเลย
ทัดเบสครับผมนี่คือเหมือนสัญญาณมันหลุดไปครับโทษที
อ๋อโอเค นะครับนี่คือสมาชิกทั้งหมดของ BaroqueSway ใช่ไหม มีกันทั้งหมด 5คน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงมาไงก่อนอื่นต้องถามชื่อก่อนพี่อ่านชื่อถูกไหม BaroqueSway
ใช่ครับจริงๆมันเป็นมาจากคำสองคำอะพี่มาจากคำว่า Baroque กับคำว่า Sway ก็คือเหมือนกับรวมๆกันเหมือนเป็นศิลปะที่พลิ้วไหวอะไรประมาณอย่างนั้นเพราะว่า ชื่อ Baroque มันเป็นชื่อยุคของศิลปะยุคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
อ๋อเหมือนคล้ายๆแบบยุคเรอเนซองเรอเนซองอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่มันจะเป็นยุคของยุคมันไปอ๋อก็คือ
ประมาณนั้น ใช่ๆประมาณนั้น ใช่ครับ
เราเป็นยุคนี้ทำไมถึง ใช้งานศิลปะกับดนตรีเราเรียนจบศิลปะกันมาหรือเปล่า
จริงๆตอน คนตั้งชื่ออะเป็นมือกลองเก่าจริงๆก็แบบเหมือนกับ
เออ อ๋อ
ตอนนั้นก็อยากได้คำที่เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนคล้ายๆภาษาที่มันออกมีความแบบฝรั่งเศสหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้คำนี้มาแต่จริงๆอะยุค
อ่า
Baroque มันจะเป็นศิลปะที่ค่อนข้างแบบซับซ้อนอลังการนิดหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนกับ คล้ายๆกับลายดนตรีที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มันจะมีประกอบกับพวกคำอะไรที่มันแบบอิงกวีหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อ
ใช่ก็เลยมาเป็นอย่างงั้น
ืม
ประมาณนั้นครับ
อืมก็เลยมันกลายเป็นแบบโอ้เออกลายเป็นคำเท่ๆไปเลยมาให้มันดูสแวักสแวักหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เออเออให้มันดูแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะเดี๋ยวที่จริงเราซับซ้อนในลายดนตรีนะมันเลยได้เป็นคำคำนี้มาแล้วมารวมตัวกันยังไงครับแต่ละคน
จริงๆผมกับไมค์มือกีตาร์ครับก็
อ่า
รวมตัวกันตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วนานแล้ว ใช่
อืมอืม
ก็เป็นวงดนตรีในแบบ
เราเป็นเพื่อน
ในมหาลัยเดียวกันใช่
เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับ
อาไมค์พูด
เป็นเพื่อนกันเริ่มจากเพื่อน
นี่เป็นเพื่อน
ครับก็อยู่ในวงด้วยกันนะครับ
ก็เริ่มจาก อ๋อ
แล้วก็รู้จักผ่าน
ก็เป็นเพื่อนกันอืม
ใช่ครับใช่ครับรู้จักกันผ่านเพื่อนเดินผ่านอะไรกันเนี้ยครับ เห็นเคไปเล่นร้านเหล้าหลังมออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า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 
ก็เอ้ยคนนี้มันเสียงใช้ได้เสียงมันสูงดี <laughs> ก็เลยไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ครับแล้วก็
ก็เลย ดึงตัวกันมาอ่ะ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็มีไมค์มือกลองเข้ามาครับแล้วก็ทัชมือเบสเข้ามาแล้วก็เอริกครับ
อืม
ครับผม
นะครับเราพยายามดึงคนหน้าตาดีๆเข้ามาในวงเพื่อดึงดูดอะไรหรือเปล่า
อืม ไม่ได้ตั้งใจครับ <chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจหล่อโอเค
ไม่ได้ตั้งใจ
ต้องถามดีกว่าต้องถามดีกว่าว่าทัดกับเอริกหลงตัวมาได้ไงครับ มาอยู่ตรงนี้
<laughs>
เล่นเล่นเสมือนผมไม่หล่อเลยอะ
<laughs>
เฮ้ยเราหล่อคนละสไตล์เว้ยเราอย่าคิดว่าเราไม่หล่อเราคนละสไตล์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนู้นสไตล์หน้าใสโอปป้าเอริกหน้าใสแบบยุโรปของเราเนี่ยมันบอกพวกเถื่อนๆ
อ่ะ โจรนะเออ
เราทรงโจร เราทรงโจรแต่อารมณ์กับทุกคนนะครับนี
อือหือ
่
นั่นแหละ
นะฮะก็สองคนที่มายังไงอ่ะ มา เอริกกับทัชมาได้ไงครับมาทีหลังใช่ไหม
เดี๋ยวผมก่อนก็ได้ครับคือจริงๆแล้วอะครับ
อ่า
ผมกับพี่ไม้เนี่ยก็คือ
เออ
เล่นดนตรีอยู่วงมหาลัยเดียวกัน
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ใช่ครับแล้วตอนนั้นน่ะเหมือนวง BaroqueSway กำลังขาดคนอยู่พอดีครับเขาก็เลยแบบตามหามือกีตาร์แล้วเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กครับ
อ๋อ เออจริงเหรอ
ว่าแบบว่ามีใครอ่ะอยากมาเล่นงานโค้ดอินดี้ไหมกับวง BaroqueSway อะไรเงี้ยครับ
เออเออ เออเออเออ
ผมเห็นปุ๊บเออผมอยากเล่นคอนเสิร์ตว่ะอะไรแบบเนี้ยผมก็เลย
เออเออเออ
พิมพ์ไปเลยในครับพิมพ์ไปเลยในคอมเมนต์ครับขอสมัครด้วยครับอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วเขาก็เรียกมาลองซ้อมดูก็เรื่องก็แค่นี้เลยครับ
อ๋อ อ๋อ
สุดยอด
มันหาอาหารนักดนตรีกันง่ายอย่างนี้เลยเหรอฮะโพสใน Facebook ก็มาสมัครกันเลย นะฮะ
ต้องถามพี่ไม้เลยครับอันนี้
เออ อ่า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  เอาไหม
ไม่เพราะว่าเหมือนกับว่าผมเห็นฝีมือน้องอยู่แล้วเพราะเราเล่นวงด้วยกันเนาะพี่ก็
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่า
แบบเหมือนน้องยังไม่มีวงประจำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองท้าบทามละกันพอดีน้องมาสมัครพอดีอะไรเงี้ยครับก็เลยลองชวนมาซ้อมแล้วคราวนี้มันคลิกพอดีก็เลยร่วมงานกัน
อืม
ครับ
เออโอเคก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันอาทัศน์เข้ามาได้ไงครับ
ก็จริงๆผมทำวงอินดี้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับแล้วก็วงแตกไปก็แล้วก็ไม่ได้ทำเพลงไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆครับแล้วก็
อืม
คุยกับแฟนเครียดๆเรื่องว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีวงเลยไม่ได้ทำวงอะไรเงี้ยแฟนก็เลยแนะนำให้รู้จักพี่เคครับเพราะว่าแฟนผมกับพี่เคทำงานที่เดียวกัน
อืม
อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยมาลองมาแทนเพราะว่ามือเบสเขากำลังจะออกด้วยก็เลยเข้ามาในช่วงเวลานั้นพอดี
เป็น อืม
ใช่
ก็อันนี้เป็นสายครอบครัวเนาะนะฮะ <laughs> เออมาทางครอบครัวเออนะครับรู้จักกันก็เลยเอารวมวงกันครับนะฮะรวมมาได้นานหรือยังกับเซตนี้
ถ้าเซตนี้จริงๆน่าจะประมาณ3ปีได้เนาะ3-4ปีประมาณนั้นใช่
อืม
ครับผม
ก็ทำเพลงกันมากี่เพลงละสำหรับเซตนี้
น่าจะประมาณ เซตนี้จริงๆทำเพลงมันมีเพลงที่เป็น demo ที่กำลังขึ้นๆแก้ๆกันอยู่ครับประมาณ3เพลงใช่
อืม
ประมาณนั้นครับ
อืม
ครับผม
ที่มาพูดคุยกันวันนี้กับเพลงที่จะมาให้ทุกท่านได้ฟังกันเนี่ยเป็นเพลงซิงเกิลที่เท่าไหร่
โอ้โฮจริงๆจริงๆถ้าในอัลบั้มที่กำลังจะออกอะครับมันจะเป็นซิงเกิลที่
เอ้ยออกไปอัลบั้มเลยเหรอ
ใช่ๆตอนนี้อัลบั้มเต็มเรียบร้อยกำลังผลิตอยู่ครับ
อ๋อก็คือ
ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่
เสร็จละ
ใช่น่าจะได้ปล่อย
อืม
ประมาณช่วงเนี่ยครับช่วงมีนาประมาณนั้น
อืมก็คือเต็มอัลบั้ม
ใช่
full ละตอนเนี้ยกี่เพลง
ใช่ครับ
มีกี่เพลงครับ
อัลบัมนี้มี10เพลง13 track ครับ
10เพลง13 track
13 track ใช่
อ่าแต่ตอนนี้ที่ปล่อยออกมาอ่า
ก็คือหมายความว่ามัน ครับ ที่ปล่อยออกมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นซิงเกิลผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นซิงเกิลที่4
อ่า
ใช่ๆ
เออ แล้วสามซิงเกิลก่อนหน้านี้มีเพลงอะไรบ้างครับเดี๋ยวทบทวนทบทวนอ่า
ครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้มีใต้แสงจันทร์นะเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วใช่แล้วเราก็หยุดโควิดไปช่วงหนึ่งแล้วเราก็เนี่ยมาปล่อยเพลงนี้ครับผมใช่
อ่า อ่า <laughs> นานเหมือนกันเนาะ2ปี
ใช่แล้วใช่แล้วก็มันจะมีเพลงเก่า2เพลงในอัลบัมมันจะเป็นเพลงฝนโปรยกับนิทานดวงดาวครับ
อืมนะ
ใช่ประมาณนั้น
ชื่อแต่ละเพลงนี่นะบทกวีบทประพันธ์พรรณนานะครับ
อืม
ก็สมตามชื่อแหละนะครับนะฮะวันนี้ที่มาพูดคุยกันกับเพลงที่มีชื่อว่าความเดียวดาย
ครับผม
ครับเพลงนี้เป็นสไตล์ไหนครับ
เพลงนี้จริงๆมันเป็น ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่ามันจะเป็นสไตล์ที่สดใสต่างกับวงที่เคยทำมาหมายถึงว่าในสไตล์ของวงอะครับเพราะปกติมันจะหม่นๆหน่อยใช่
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็จะมีกลิ่นอายความเป็นแบบญี่ปุ่นหน่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้ผมรู้สึกเองแต่ไม่แน่ใจว่าเรื่องดนตรีนี่คือยังไงประมาณนั้นครับ
อ่าอ่า เออเออเออ
ใช่แล้วก็เพลงนี้พิเศษหน่อยก็คือจะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งมา
อ่า
feat ด้วยครับชื่อน้องพิงค์
อืม
ก็คือเหมือนกับเป็นอารมณ์เหมือนครับ
น้องพิง น้องพิงนี่เป็นใครฮะ
เป็นน้องที่ออฟฟิศเหมือนกันนะครับเป็น Office connection เหมือนกัน ก็คือรู้จักแบบทำงานที่เดียวกันอะไรเงี้ยบังเอิญผมได้ยินเขาร้องเพลงแล้วเสียงเขาแบบดันเข้ากับเพลงก็เลยแบบเออชวนมาลอง
อืม อ่า
test ดูอะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วซึ่งก็ออกมาดีมากประมาณนั้น
อืมก็เลย เออนะครับก็คือเดินผ่านอีกแล้วนะครับผม
ใช่
อืม
<laughs> เดินผ่านแล้วเจอเอ้ยน้องดีมาไหนมานี้มาลองดูสิเออมาลองดูหน่อย ก็อยู่ในออฟฟิศนะครับเออเดี๋ยวนี้ใครอยากจะอยู่วงนี้อยากจะร้องเพลงวงนี้ก็พยายามเดินผ่าน
ครับผม
พี่เขาไปแล้วกันนะฮะเผื่อจะได้ร่วมงานกันไปนะครับเดินผ่านออฟฟิศกันได้นะครับก็เลยเป็นเพลงนี้
เดินผ่านออฟฟิศ
คือหลายๆคนบอกว่ามันดูสว่างขึ้นมันสดใสขึ้นเนาะ นะจากเพลงก่อนหน้านี้ที่มันดูหม่นๆนะครับแค่โปสเตอร์ยังหม่นเลยครับมืดๆมาเลย
<chuckles>
<laughs> อันนี้ก็เลยดูขอขยับมันดูสดใสมากยิ่งขึ้นเนื้อหาเพลงประมาณไหนฮะเพลงนี้ความเดียวดาย
จริงๆ concept มันง่ายมากเลยครับประมาณว่า
อืม
เมื่อความเดียวดายได้มาพบเจอกับความเดียวดายเนี่ยมันก็จะไม่กลายเป็นความเดียวดายอีกต่อไป
อื
ประมาณนี้
ม ก็คือคนเดียวดายมาเจอกับคนเดียวดายมันก็จะไม่เดียวดายละ
ประมาณว่าคนเหงาใช่ป่ะเค
อารมณ์เหมือน ใช่อารมณ์เหมือน
เออ
หนุ่มบาวสาวปานอะครับอารมณ์ประมาณนั้น <laughs>
<laughs> อะไร เออ
ใช่ๆ
ก็คือมาเจอกันคนเหงาคนเหงามาเจอกันมันก็เลยจะไม่เดียวดายต่อไปนะครับ
ใช่ ใช่ครับประมาณนั้น
หรือว่ามันจะ double เดียวดายไปเลย
<chuckles> ที่จริงจริงๆที่มา
เจอกันแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ย
ของเพลงเนี้ยมันมาจากเรื่องที่แบบคือผมอะชอบคิดเพลงมาจากพล็อตอะไรบางอย่าง
อ่า
เหมือนกับตอนแต่งเพลงเนี้ยผมก็แต่งประมาณว่าแบบ เหมือนกับ มันเกิดเหตุการณ์เรือล่มขึ้นแล้วเราอะเป็นผู้รอดชีวิตคนหนึ่งแล้วมาติดเกาะเราก็แบบเหมือนกับใช้ชีวิตไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ไม่รู้ว่าอีกฟากหนึ่งของเกาะเนี่ยก็มีผู้รอดชีวิตเหมือนกัน
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็แบบบังเอิญได้เจอกันก็คือเมื่อความเดียวดายได้มาเจอกับความเดียวดายเนี่ยมันก็จะไม่กลายเป็นความเดียวดายอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
อืม
พล็อตประมาณ นี้ตอนแต่ง
Cast Away ก็มา
ใช่
นะครับ Cast Away ก็มา
<chuckles> <chuckles>
เออ
ครับผม
ดูมี story ดีนะครับผม part ดนตรีกันบ้างครับ
ครับ
เป็นไงกันบ้างครับเพลงนี้ part ดนตรี ใครขึ้นก่อนใครเป็นคนขึ้นดนตรี
ไม้กับพี่ใครขึ้นก่อนนะ กีตาร์ป่ะ
ไมค์อะแหละไมค์กีตาร์
อืมมาจากกีตาร์ก่อน
เออ
ใช่
ก็ จริงๆ part ดนตรี ตอนแรกมันก็ไม่ใช่ลายกีตาร์แนวแนวนี้อะครับแต่ว่า
อืมอืมอืม
เคเขา ทำเกี่ยวกับบอกว่าเป็นแนวแนวอะไรนะ เนื้อเพลงก็หาดทรายใช่ไหมครับ ผมก็นึกถึงคลื่นก่อนอย่างแรกเลยมันต้อง
อ่าอ่า อ่า
เมโลดี้มันต้องมีขึ้นขึ้นลงลงของกีตาร์อะไรเงี้ยครับ
อ่าให้มันสวิงสวิงหน่อย
แล้วก็ ใช่ครับสวิงหน่อยแล้วก็ บอกว่าเป็นเนื้อร้องผู้ชายและผู้หญิง
อืม
ผมก็เลยทำให้มันหวานขึ้นเพราะมันมี นักร้องหญิงเข้ามา
อืม
ก็หาโน้ตที่มันเล่นแล้วดูแบบว่า สดใสขึ้นครับมันก็เลยเป็นเพลงที่ดูสดใสกว่าเพลงอื่นๆด้วยน่าจะ
ผิดหูผิดตาใช่ไหม
ใช่
<laughs> มันเลยดูมุ้งมิ้งสดใสขึ้นกว่าเพลงอื่นๆของเราใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นเพลงที่สดใสที่สุดในอัลบั้มนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ มันจริงๆมันมีนี่ค้นพบใช่ป่ะ
จริงๆ ใช่ๆมันมี 2 เพลงที่ฟีลคล้ายกันแต่เหมือนเพลงนี้มันจะสดใสแล้วมันจะสนุกกว่า
ค้นพบก็ใช้ได้ครับ
อ่าอืมนะครับ
ใช่ ดูแบบไม่ค่อยกัก
ไปที่ part MV กันบ้างครับMV นะครับเป็นไงบ้างครับ MV ครับ ใช่ไหมไม่ใช่
MV ก็ใช่ครับใช่ตัวนี้ครับ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับๆ
เออเออเออ อันนี้ MV เหรอ พี่นึกว่ามีใครมาคอยสักคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่
<laughs>
คือ
อันนี้ก็น้อง <laughs> น้องเดินผ่านโอเค
อันนี้ก็น้องในออฟฟิศเหมือนกัน
ออฟฟิศ
<chuckles>
<laughs> จริงเหรอ
คือผมรู้จักใช่ผมรู้จักน้องมายตอนทำงานที่ออฟฟิศเก่าด้วยกันอะไรอย่างงี้
อันนี้ อ่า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 
ใช่ก็เลยเหมือนกับว่าชวนน้องมาเล่นคือ concept ของ MV เนี้ยมันจะเป็นเหมือน เล่าเรื่อง เล่าเรื่องของ work from home เมื่อปีที่แล้วอะครับคือปีที่แล้วอะมันจะเป็นการ
อ่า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 
work from home ที่แบบนานที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาก็คือ7เดือน concept ของ MV เนี้ยมันก็เลยเป็น214
อืม
Day of Lonely ก็คือแบบ
อื
การอยู่คนเดียว 7เดือนเนี่ยทำให้เรารู้สึกยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับ
ม
ใช่
อ๋อก็เหมือน story ในแต่ละวันทำอะไรบ้างงี้เหรอ
ใช่ครับก็จะมีลูกเล่นมีอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็จนมาสุดท้าย มันก็ตามเพลงอะครับเมื่อความเดียวดายได้มาเจอกับความเดียวดายมันก็จะไม่เป็นความเดียวดายอีกต่อไปประมาณนี้ครับ
อื มนะครับนะนี่คือ
ใช่ครับ
concept นะครับผมก็คือน้องคนนี้เป็นน้องออฟฟิศนะครับ
เดินผ่าน
<laughs> เสียงน้องผู้หญิงก็เป็นน้องออฟฟิศนะครับผมก็เรียกได้ว่าดีครับดีครับไม่พูดวายดี
<chuckles>
<laughs> เอออ่ะมาถึงช่วงนี้ครับช่วงโควิดทำอะไรกันบ้างพูดถึงเนี่ยเห็นไหมช่วงกักตัวทำอะไรกันบ้างครับแต่ละคน
ก็ผมก่อนแล้วกันก็
อ่า
ผมก็ทำงานอะครับอยู่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนอะไรเงี้ยใช่
อ่าฮะ
ก็ทำงานมีทำเพลงบ้างทำเรื่องส่วนตัวบ้างอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ work from home กันเกือบทุกคนเลยเนาะใช่เปล่า
ก็แค่ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ที่บ้านใครบ้านมันอยู่นะตอนเนี้ยที่มาเข้ามาคอกันเนี่ย
<chuckles> ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผม
ใช่ครับ
มีแพลนจะปล่อยมีนาคมใช่ไหมครับสำหรับอัลบั้มเต็ม
ประมาณครับน่าจะภายในมีนาคม
ก็ติดตามกันได้ช่วงนี้มีอะไรฝากบ้างครับช่วงท้าย
ใช่เพราะตอน ครับผม ก็ขอฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยครับผมเพลงความเดียวดายนะครับ ครับแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่เพจ BaroqueSway ครับผมชื่อวงเลยครับ BaroqueSway แล้วก็
อืม
ตัว IG ครับผมก็จะเป็นชื่อวงเหมือนกันแต่มี underscore แล้วก็ BAND ด้วยครับ BaroqueSway_band ใช่
อ๋อมี
เพราะว่า
underscore ด้วย
ใช่ครับเพราะอันเก่ามันไอ้ BaroqueSway อย่างเดียวจะเป็นของอันเก่าพอดี account เข้าไม่ได้ <chuckles>
อ๋อโดนแฮ็กเหรอครับ <laughs> โดนแฮ็ก
ใช่ครับ จำ password ไม่ได้ครับจำ password ไม่ได้
อ๋อ ก็เลยจะกลายเป็นBaroqueSway
ครับผม
underscore
Band
band
แบน
BAND ใช่
โอเคโอเค
ครับผม แล้วก็ฝ่าย
YouTube Channel ก็ตามนี้ไหมฮะ
ใช่ครับตามนี้เลยครับเป็น channel ที่เป็นชื่อวงเลยครับผม
นี่คือ3ช่องทางให้ติดตามกันนะครับ
ครับ
รวมถึงอัลบั้มด้วยเนาะ
ใช่ครับก็เดี๋ยว
อัลบั้มนี้จะเป็นแบบไหนฮะจะเป็นออกมาเป็น CD หรือว่าเป็น digital download
มีทั้งหมดเลยครับมีทั้งซีดีแล้วก็มี digital download เลยครับใช่แต่เดี๋ยวน่าจะมีทาง digital download ก่อน ช่วงเดือนมีนาเหมือนกันอาจจะเป็นช่วงต้นๆเดี๋ยวต้องรอดูวันอีกทีครับผม ยังไงถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้มาพูดคุยที่
นะครับผม
Star Radio อีกครับ
ได้
<chuckles>
นะครับนะแต่จริงๆถ้าเกิดมีเวลาว่างมาเชียงใหม่ก็แวะมาสตูดิโอได้นะครับนะฮะ
ได้ครับผม ได้ครับอยากไปมากเพราะว่า
รอต้อนรับ
เพราะเคยได้ยินว่าที่เชียงใหม่ก็เปิดเพลงของพวกเราแบบมีเปิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบใช่อยากมาเล่นอยากมาเที่ยวที่นี่บ้างเพราะว่า ชอบชื่นชอบส่วนตัวครับ
ถ้าใครอยากติดต่องานก็ตามข้างล่างนี้ได้เนาะ
ครับผม
<chuckles>
นะครับติดต่อได้เลยนะครับติดต่องานไป
ทักมาเลยฮะ
จ้างอะไรได้หมดนะครับผมลองทักทายกันได้คนอื่นมีอะไรฝากบ้างครับมีแต่เคพูดอยู่คนเดียวเลย
<chuckles>
คนอื่นพูดบ้างคนอื่นพูดบ้าง
ก็ ฝาก BaroqueSway ด้วยนะครับก็ยังมีผลงานที่จะเอามาปล่อยอีกนำเสนออีกเรื่อยๆครับ
โอเค
แล้วทัดกับเอริก
ครับคนอื่นนะครับ
ทัดกับเอริกฝาก side project เปล่าเอ๊ยฝากอีกวงเปล่า
น่า
อะไร
ฝากเลยฝากเลย
เดี๋ยวก่อน
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
<chuckles> เอาหน่อยเอาหน่อย
tie-in อีกแล้วเหรอ
<laughs>
ใช่ครับ
tie-in เหรอ
เออ
ว่ามาเลย
ครับก็มี side project ครับที่ทำกับอีลิกแล้วก็มีนักร้องอีกคนหนึ่งเป็นนักร้องผู้หญิงครับชื่อวงว่า Take Away ครับก็ลอง search ฟังดูได้ครับผม
อ๋อก็คือตอน
ครับ
เนื้อหา
นี้สองคนนี้ดังและแยกวงเลย ใช่ไหม
ยังครับ
ยังนะก็เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับ ชื่ออะไรนะ
Take Away ครับผม
Take Away นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับผม ไม้มีอะไรบ้างครับ
ผม มี side project เหมือนกันครับ แต่ว่าจะคนละแนวเลยฮะ
เอ้ย
ใช่จะแบบผม
เออเออ
เข้ากับหน้า
ไปทำเป็นแบบแนวเพื่อชีวิต
อืม
เพื่อชีวิตเลยครับกับรุ่นพี่รุ่นน้องในมหาลัยอะครับใช่ครับชื่อวงว่าเถาวัลย์ครับภาษาไทย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับก็ทำซิงเกิลไปเรื่อยๆครับแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะปล่อยช่วงมีนาเหมือนกันครับ
เออเออเออ อืมนะครับก็แต่ละคนก็มีไซส์ของตัวเองด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าติดตามกันได้นะครับทุกๆวงทุกๆนะครับเพลงของพวกเขาเหล่านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้ดีกว่าครับความเดียวดายวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง5คนนะครับกับ BaroqueSway ที่มาพูดคุยกับเราที่นี่ที่ Star Radio นะครับผมขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมา
ับ
ขอบคุณครับ
กครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับไปฟังกั
บ๊ายบาย
น
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
วงเนี่ยมีแต่คนบอกว่าเขาแบบ เพลงเพราะ
อืม
เนื้อหาเพราะเขาบอกเพลงเก่าๆอ่ะ
ก็สไตล์เพลงอินดี้อ่ะ
อันนี้เขาอยู่ค่ายอะไรอ่ะ